สวัสดีค่ะ All About Cactus Channel by Anne มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ยังจำต้นนี้ได้ไหมคะ เรียกว่า แอสโตรไฟทัมที่มีรูปร่างน่าฉงนฉงายที่สุดนะคะ ก็คือเจ้าต้นนี้แหละค่ะที่มี หนวดหรือว่า tubercle ก็คือเนินหนามของเขาเนี่ย เป็นเส้นๆเหมือนกับเส้นผมของแม่นางเมดูซ่าเลยนะคะ เจ้าต้นนี้ล่ะยิ่งเวลาออกดอกยิ่งสวยงาม เพราะว่าดอกของเขาเนี่ยก็จะออกจากตุ่มน้ำในบริเวณปลายๆของ tubercle เลยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะออกได้พร้อมๆกัน โอ้จะสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าใครมี ต้นที่ออกดอกเยอะๆส่งมาให้ชื่นชมกันบ้างนะคะ เจ้าแอสโตรต้นนี้ก็ไม่ค่อยนิยม ใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าใช้เวลานานมากเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการกราฟกันค่ะ วันนี้เรามากราฟกันให้ได้ผลงานออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ อันนี้คือผลงานที่กราฟติดไว้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเตรียมตอกราฟกันก่อนนะคะ ซึ่งการกราฟเคปุดเมดูเซ่นี้จะนิยมใช้ ตอมาจากยิมโนหรือเฟอโรหรือเมโลแคคตัสก็ได้ค่ะ แต่บางคนก็อาจจะใช้ตอริโทรก็ได้ ตอหนามดำก็ได้นะคะ ในวันนี้เราจะกราฟโดยใช้เมโลแคคตัสเฟอโรแล้วก็ยิมโนนะคะ 3 ประเภทด้วยกัน เหตุผลก็คือเพราะเวลาที่เราปาดออกไปแล้วเราจะได้หน้าตัดที่กว้างนะคะ สะดวกแก่การกราฟ แล้วก็มีท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่เพียงพอด้วยค่ะ แล้วก็จะต้องมีต้นแอสโตรเคปุด เมดูเซ่นะคะ ซึ่งเราก็จะไปเลือกตัดเอาหนวดที่อวบๆสมบูรณ์ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นยิมโนเขียวนะคะ ซึ่ง ก็มีดอกสีขาวธรรมดา ก็เดี๋ยวเอามาใช้ทำเป็นตอเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะ ถอดน้ำเข้าก่อนค่ะ เพื่อให้สามารถที่จะกราฟได้สะดวก ไม่เจ็บนิ้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยิมโนเนี่ยจะออก หน่อง่ายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เขาออกหน่อมา แล้วก็ไปแย่งน้ำเลี้ยง แทนที่จะไปเลี้ยงสิ่งที่เรากราฟนะคะ เราก็เอาเขาออก แล้วก็ยังได้ความสวยงามด้วยนะคะ วิธีการถอดหนามออกก็ง่ายๆ อาจจะใช้มีดตัดเลยก็ได้นะคะ วันนี้ขอใช้เป็นแหนบดึงก็แล้วกันนะคะ เพราะเขาก็ สะดวกดึงง่าย ค่ะด้านบนเราก็ไม่จำเป็นต้องดึงเขาออกนะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ปาดทิ้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ดึงเฉพาะด้านล่างก็เพียงพอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะถอดง่ายๆเลยเห็นไหมคะ มันมีหลายวิธีนะคะในการที่จะถอดหนาม ค่ะลองย้อนไปดูในคลิป เก่าๆนะคะมีแสดงวิธีการถอดหนามอยู่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้มีดที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแอลกอฮอล์ แล้วก็เช็ดแห้งปาดทีเดียวให้ขาดไปเลยค่ะ นะคะจะเห็นท่อน้ำเลี้ยงตรงกลางซึ่งมีขนาด ใหญ่ทีเดียวนะคะที่เอาปลายมีดชี้ให้ดู ค่ะตอก็พร้อมแล้วนะคะเราก็ไปเลือก ตัดเอาหนวดนะคะหรือทิวเบอร์เคิลของเขาออกมา เวลาที่ตัดออกไปแล้วตรงที่เราตัดเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะ ก็ตัดออกมาเป็นชิ้นประมาณสัก เซนครึ่งก็ได้นะคะหรือ2เซนก็ได้แล้วก็ผ่ากลางเลยค่ะ เวลาผ่านี้เรา แล้วแต่ถนัดนะคะอันนี้ถนัดในการผ่าบนมือก็ต้องระวังอย่ากดแรงเกินไปนะคะเดี๋ยวจะตัดมือตัวเองด้วย เห็นนะคะจะเห็นว่าตรงกลางเขาก็คือท่อน้ำเลี้ยงขาวๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องตัดเขาแยกออกจากกันนะคะเอาไม่ต้องตัดขาดก็ได้อย่างนี้จะทำให้กราฟง่าย แล้วก็วางประกบลงไปตรงกลางเลยค่ะบนท่อน้ำเลี้ยงของตอนะคะ วางให้แนบเลยนะคะ แล้วก็หาวัสดุอะไรก็ได้ค่ะอันนี้ก็ไปตัดโฟมมาเป็นแบนๆนะคะเพื่อที่จะ วางทับลงไปเวลาที่เราเอาหนังยางรัดนะคะจะได้ไม่กด ไปบน เจ้าหนวดที่เราใช้โดยตรงนะคะเห็นนะคะ ก็จะใช้หนังยางวงเล็กนะคะ มัดไปรอบกระถางเลยค่ะ ถ้าเป็นยางเส้นใหญ่ก็จะต้องทบ เพื่อให้เขามีความแน่นขึ้นนะคะ อันนี้เราก็กากบาทไปก่อน ถ้ายังคิดว่าไม่แน่นพอก็ เอาแนวทะแยงอีกด้วยเลยค่ะ แต่จริงๆแค่นี้ก็แน่นพอแล้วนะคะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวทะแยงไปอีก2ด้านเลยนะคะ เห็นนะคะไม่ยากนะคะ ค่ะเท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ค่ะต้นนี้เป็นเฟอโรหนามแดงนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ดูภาพไวนิดนึงนะคะ เราก็ถอดหนาม ทางด้านล่างๆนะคะ ต้นนี้หนามดุทีเดียวค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ เราก็ปาดเลยค่ะ ถ้าใครไม่กล้าวางบนมือนะคะ ก็อาจจะใช้ ฟอร์เซปช่วยคีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดบนพื้นก็ได้ค่ะ จะตัดให้ขาดออกไปเลย หรือจะตัดแบบที่ทำให้ดูในครั้งแรกนะคะ คือแยกเฉพาะส่วน ด้านบนด้านล่างสุดติดเอาไว้อย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปวางประกบ อาจจะใช้ วัสดุอื่นๆในการกดทับก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาแนบติดกับท่อน้ำเลี้ยง เช่นอาจจะเป็นฝา ขวดก็ได้นะคะ หรือแม้แต่เหรียญอันนี้ใช้เหรียญ10ให้ดูนะคะ ซึ่งจะได้ขนาดกำลังเหมาะเลย แล้วก็ครั้งนี้ลองใช้เป็นสกอตเทปนะคะ เขาก็จะปลอดภัยเนื่องจากว่าสกอตเทปไม่ได้ติดลงไปบนตัวเนื้อของ ตอหรือว่า หนวดที่เราเอามากราฟนะคะ แต่ว่าจะทับลงไปบน เหรียญ10แทนนะคะ นี่ก็พันให้แน่นเลยค่ะ จะพันกี่รอบก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาติดหน้า อันนี้เวลาแกะออกมาก็สวยนะคะ เพราะว่า แผลจะสวยค่ะ เดี๋ยวดูตอนที่แกะออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะสวมถุงมือเวลาทำงานก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แน่ใจมือเราไปโดนตรงแผล อาจจะทำให้เกิดติดเชื้อได้นะคะ ก็สวมถุงมือซะ ต้นนี้เป็นเมโลแคคตัสนะคะ ซึ่งหนามเขาก็ไม่ได้ดุเดือดอะไรนักหนา อาจจะไม่ถอดหนามก็ได้นะคะสำหรับต้นนี้ ค่ะ แล้วก็ปาดออกไป เวลาที่ปาดออกไปแล้วเนี่ยค่ะ อย่าเอานิ้วไปโดนบริเวณที่เป็นแผลนะคะ รวมทั้งเจ้าทิวเบอร์เคิลที่เราเอามาตัดด้วยค่ะ ต้องพยายามหลีกเลี่ยง อย่าโดนแผลเขาเป็นอันขาด เพราะว่าอาจจะทำให้ติดเชื้อแล้วก็เน่าได้นะคะ เวลาที่เราวางโฟมจะวางแนวขวางหรือว่าแนวนอน ขนาน ไปกับ เจ้าทิวเบอร์เคิลก็ได้นะคะ แล้วแต่เพราะว่าจุดประสงค์เพียงแต่ช่วยกดทับให้ เจ้าหนวดเนี่ยแนบกับ ท่อน้ำเลี้ยงของตอเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำคัญตรงที่เราเอาหนังยางรัดเพื่อให้เขาแนบจริงๆเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเขาเผยอนิดเดียว ก็จะติดไม่สนิทนะคะ แล้วก็หลุดได้ในเวลาต่อไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากระถางที่เรากราฟเสร็จ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปไว้ในที่ร่มที่มีลมพัดผ่านได้นะคะ แสงส่องถึง แต่ไม่ใช่โดนแดดโดยตรงนะคะ ประมาณ 7 วันก็แกะออกมาเห็นนะคะ จะเห็นว่าติดทุกต้นเลย ถ้าไม่ติดเนี่ยนะคะ เขาจะค่อยๆเหี่ยวแล้วก็หลุดออกไปเองค่ะ เราก็จะทราบได้ อีกไม่นานเขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ และจะมาอัปเดตให้ชมค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมช่วยแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ